ราคาเท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่
โอ้ยป๋าหา
เจ็ดหมื่นห้าป๋า
หาที่ไหนได้ เอ็ม เอส เอ็กซ์
เจ็ดหมื่นห้าสี่ร้อยซีซีไม่ต้องดาวพัน ผ่อนพันกว่าบาทป๋า
ราคา เอ็น เอฟ เอ็กซ์ โอ้ยพันกว่าบาทเลย
ก็เมื่อสักครู่ก็ให้ป๋าพงได้ลอง test แล้วนะครับสำหรับ Bajaj Dominar สี่ร้อย ของพี่สิงห์นะครับก็ได้ขับเป็นระยะทางพอสมควรเลยทีเดียวที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวมาฟังความรู้สึกของป๋าพงษ์กันนะครับว่ามีความรู้สึกกับเจ้า Bajaj Dominar สี่ร้อย อย่างไรบ้างนะครับเชิญครับป๋าเอาเครื่องก่อนนะเครื่องก่อนเครื่องเป็นไง Bajaj
เครื่อง อ่าบิดเป็นมา
อืม
อืมเปิดต้นดี
ต้นดี
แล้วก็
ปลายไหลไหมปลายไหลไหม
ปลายผมมันยังไม่ได้ระยะทางขนาดนั้นไง
อืมถึงร้อยไหมป๋าเมื่อกี้ลองเล่นหรือว่าแปดสิบประมาณแปดสิบ
ถึงไม่ถึง หกสิบเจ็ดสิบเท่านั้นแหละผมก็ไม่ได้นั่นอะไรมากแต่เข้าโค้งดีดีกว่าดีกว่าตัวที่ผมใช้
อ๋อ อืม
เพราะว่ามันน่าจะเป็นระยะล้อด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเพราะระยะล้อมันมันคงจะสั้นยาวไม่เท่ากันนะครับเออแล้วมันน่าจะเป็นรถที่ที่ที่ออกแบบมาให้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 ขับได้เข้าโค้งได้ดีดีดีอะไรประมาณนี้
ช่วงล่าง
ช่วงล่างดีเข้าโค้งดีแรงต้นดี
ไม่แข็งเนาะไม่กระด้างเนาะช่วงล่าง
แล้วรู้สึกหน้าคือ
หน้ามันกด
อ่ามันกดแล้วรู้สึกจะ
อ่าเพราะมันเป็น Naked Touring
จะจะจะมีความรู้สึกว่าเราหนักหน่อย
อืม
ความคุ้นเคยมันอาจจะเราเราเพิ่งครั้งเพิ่งทดลองขับอะเนาะแต่ถ้าใช้นานๆก็น่าจะดีที่การเกาะถนนน่าจะดีกว่า
เบรกอะป๋าเบรกเป็นไง
เบรกหน้าใช้ได้แต่เบรกหลังนี่ไม่ไม่ไม่ไหลอ่ะไม่ง่าย
มันมันเบรกลึกแล้วต้องกดใช้แรงกดเยอะเนาะ
ไหลก็คือถ้าเบรกหลังอย่างเดียวไม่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 ได้ต้องใช้เบรกหน้าช่วยอ่า
อืม โดยรวมสรุปโดยรวมประมาณว่าชอบไม่ชอบ
ถามว่าดีไม่ดีดีกว่า
อืม
ถ้าเกิด จัดว่าเป็นรถที่ ดีพอสมควร เนาะเออ แต่ถามว่าชอบไหมผมชอบคลาสสิกมากกว่า นี่ใจนี่ใจจริงเลยนะ
อืม
อันนี้ใจจริงๆเลยนะครับ ใจจริงๆเลยผมเพราะว่าผมเป็นสายนี้อยู่แล้ว
อืม
สายคลาสสิกผมชอบสายนี้อยู่แล้ว โอเคสรุปแล้วก็เท่านี้ มีเท่านี้แหละ
อืม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับความรู้สึกของป๋าพงษ์นะครับป๋าแกก็มาจากสายคลาสสิกนะครับแกก็จะชอบแบบความชิลๆความสบายๆขับเรื่อยๆของคลาสสิกมากกว่านะครับ เล็กๆน้อยๆประมาณนี้นะครับสำหรับความรู้สึกของ
ถามว่าดีไหมด
ป๋าพงษ์นะครับแกก็บอกว่า
ี
ดีนะครับแต่ว่าก็ยังไงแล้วก็ยังชอบคลาสสิกมากกว่า นะครับทุกคน